บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ช้างโมบายฟุตบอลยูนิต 2014
ช้างโมบายฟุตบอลคลินิกนะครับก็ทำมา 2 ปีนะครับใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปพัฒนานะครับทักษะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกีฬาฟุตบอล และสิ่งที่เราไปเรียนรู้ใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าพอเราเข้าไปทำเนี่ยการพัฒนาในเด็กในวันที่เราทำหรือว่าช่วงเวลาสักเดือน 2 เดือนที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับทางชุมชนนั้นๆมากนะครับ
กิจกรรมเปิดตัวโครงการช้างโมบายฟุตบอลยูนิต 2014 จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 นับเป็นโครงการที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนไทย ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ได้มีโอกาสเรียนรู้ทักษะการเล่นฟุตบอลแบบมืออาชีพ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ไปสู่การเป็นนักฟุตบอลที่ดี และมีชื่อเสียงต่อไปในอนาคต
เราก็เลยมีโครงการพิเศษเพิ่มเติมจากโครงการที่ทำมา 2 ปีเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็นชุมชนต้นแบบนะครับ เราจะไปเลือกชุมชนที่ มีทั้งความตั้งใจมีทั้งทักษะแล้วก็มีศักยภาพนะครับ เราจะเอาเป็นชุมชนที่เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบสำหรับชุมชนต่อๆไปนะครับ คือว่าพอเราเข้าไปสอนเสร็จเนี่ยเราจะทิ้งอุปกรณ์กีฬาแล้วก็มีโค้ชไปสอนโค้ชเขาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาได้เรียนรู้วิธีการที่จะสอนต่อนะครับ
โครงการนี้ยังได้รับความร่วมมือจากกรมพลศึกษาในการลงพื้นที่เพื่อฝึกฝนและทดสอบความแข็งแกร่งทางร่างกายให้กับน้องๆเยาวชนทั้ง 20 แห่งทั่วประเทศ
ใน Sport Science Mobile Unit นี้เราเป็นรถบัสขนาดใหญ่ เราจะขนจักรยานวัดงานนะครับไปเพื่อทดสอบความทนทานของระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด
โครงการช้างโมบายฟุตบอลยูนิต 2014 คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่มอบโอกาสทางด้านฟุตบอลให้กับเยาวชน และเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการผลักดันให้เยาวชนไทย ได้ทำความฝันของตนเองให้เป็นจริง บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน